สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมา
ทั้ง ในการถ่ายทอดและก็ขับเคลื่อน
รีวิวบ้านไม้กากๆที่ผมได้สร้างมาแบบเกรียนๆนะครับ
การพัฒนา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โอเค อันดับแรกเราไปดูนี้กันก่อนเลยห้องเก็บของ
ให้กับประชาชนในพื้นที่เกษตร นะครับแล้วก็
นี่ห้องเก็บของ
ชนบทนะครับ
ห้องเก็บของนี้ก็จะมี
สามโครงการที่ดำเนิน มานั้นโครงการที่จับต้องได้มีอยู่มากมาย
ห้องเก็บของ
ยกตัวอย่าง
นะครับ
คนกล้าคืนถิ่นนั้น นะครับได้ดำเนินการมานะครับ
นี่เขาเป็นพวก
แล้วก็นอกจากนั้นก็เราได้ใช้ศักยภาพ
ต่างๆนะครับ ครับ โอเคเราจะขึ้นไปดูกันดีกว่า
ของกองทัพเครื่องบิน ในการช่วยเหลือประชาชนในต่อเนื่อง
มาแล้ว จะมาแล้วคุณก็จะเจอ
อย่างเช่น การจัด ชุดแพทย์
เดี๋ยวผมก็ไป
ไปในการให้บริการทางการแพทย์แก่ประชาชนรอบที่
กัน คุณจะเจอเพื่อน
รวมทั้ง นำชุด
นี่
การแพทย์ประจำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในถิ่นทุรกันดารและก็ตามแนวชายแดนเป็นต้นครับ
คือบ้านตัวบ้านมันโอเค ขึ้นไปกันเลย นะครับ
แต่ประชาชน
บ้าน ของผมเองนะ
นี้ของอาเซียนแล้วเนี่ยนะคะ
นี่นะ บ้านนักศึกษาของผมเองนะ
ก็ยังมีการส่งเสริมความร่วมมือ
ไม่มีอะไรมากนะ
มิตรประเทศต่างๆด้วย เพราะว่าตลอดปี 2558 ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นค่ะว่า
ก็ จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะ
ภาคส่วนทุกหน่วยราชการนะคะ จะเตรียมความพร้อมในการ
เดี๋ยว
ประชาคมอาเซียนสำหรับกระทรวงกลาโหมเองมีการดำเนินการในเรื่องการส่งเสริมความร่วมมือกับมิตรประเทศและอาเซียนอย่างไรบ้าง
เกิดกับ
ครับในเรื่องนี้ผมขอเรียนให้ทราบว่า
เอาไม่โดน
ทางกระทรวงกลาโหมนั้นให้ความสำคัญกับการสร้างความร่วมมือกับมิตรประเทศ
อีกตีมาดีสิ
แล้วก็ประเทศสมาชิกอาเซียนในทุกมิติ เพื่อรักษาเสถียรภาพความมั่นคงของภูมิภาคและก็ของโลกด้วย
โอเคครับ
โดยในรอบ1 ปีที่ผ่านมานั้น
โอเคครับ
ได้มีการ
อี
ฝึก คอบร้าโกล 5 มีประเทศร่วมการฝึก
เราขึ้นไปดูกัน
จำนวน 24 ชาติด้วยกัน
ครับ
ทั้งนี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของ
ก็ ของผมอาจจะเกิดคนไม่เห็นเตียงเลย
การ การฝึก การวางแผนในการฝึกและก็การสังเกตการณ์ต่างๆซึ่ง
ผมจะกลับมา เตียงไปไหนเตียงดี
ที่ผ่านมานั้นก็จำนวน
ข้างล่างก็เป็นสมุดนะ
ถึง 11,000 เศษนะครับโดยประมาณนะครับซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญในการส่งเสริมความไว้เนื้อเชื่อใจ
ดูเลยนะ สมุดแบบ สมุดแบบ
และก็ความสัมพันธ์ทางทหารกับมิตรประเทศของเรา
สมุดแบบ
นอกจากนั้นขอเรียนให้ทราบว่ายังได้จัดกำลังนะครับในการปฏิบัติงาน
มาเจอกันแล้วนะครับ EP
กอง ทัพ 151
1ครับเดี๋ยวมาเจอกันนะ
หรือ Combined Task Force
ในวัน
Five Club นะครับเพื่อสนับสนุนความร่วมมือระหว่าง
โอเคนะ ครับ EP 1 เราจะไป ครับ
ในพื้นที่ทางทะเลบน
เย
ชาย้ฝั่งโซมาเลียและก็บริเวณใกล้เคียง
เดี๋ยวผมจะมาอะไรสักอย่างนะครับ
เราได้มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการลาดตระเวนและก็ช่วยเหลือด้านผู้ลี้ภัย
คุณครับ
ผู้โยกย้าย
เดี๋ยวอันไหนวะ
แบบไม่ผูกอาวุธนะครับในมหาสมุทรอินเดีย
เดี๋ยว
โดยในเรื่องนี้ก็ได้มอบหมายให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้อำนวยการศูนย์ สำ น้าที่ ในการประสานงานกับมิตรประเทศในการตระเวน
นี่ครับ
ทั้งทางบก
สามารถมองไกลได้แล้วนะโอ้โห
ทางทะเล และก็ทางอากาศ ในการให้ความช่วยเหลือ
ที่ แล้วก็จะ
ผู้โยกย้ายถิ่นฐานให้เป็นไปตามหลักของมนุษยธรรม
มันจะเมียนหัวนิดนึงครับ เดี๋ยวบวม เอาแบบ
เราได้มีการจัดตั้ง
ปิ้งมาทันทีเลย
ศูนย์ประสานงานการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และการบรรเทาภัยพิบัติ
ก็จะมึนๆนะไป
ไทยสหรัฐนะครับ เพื่อเนปาลณ ท่าอากาศยานอูตะเภานะครับ รวมทั้ง
แบบ
จัดชุดปฏิบัติการ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเหตุแผ่นดินไหวที่
สำหรับ วันนี้ เราก็ต้องขอตัว
สาธารณรัฐ ประชาธิปไตยเนปาลเป็นต้นนะครับ
ลาไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะ
การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม
ในวันหน้านะ มันจะเป็นอะไรเราไปดูกันเลยเย
จากสถานการณ์ อุทกภัย ใน้ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาก็เป็นอีก
เย้ นะ
ประเทศหนึ่งนะครับที่เราดำเนินการโดยเราได้จัดทีมแพทย์ทหารในการรักษาพยาบาลประชาชน
คลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วก็จะไปดูกันนะ โอเคผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เมียนมา แล้วก็ได้จัดชุดประปาสนามเพื่อผลิตน้ำดื่ม
เราพบกันใหม่กับเกม
น้ำใช้นะครับ
Minecraft EP
ซึ่งสิ่งนี้ก็ถือว่าเป็น
1ครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ประโยชน์